วิธีจำวงจรขยายเสียง OTL OCL แบบง่ายๆ มีวิธีการตามในคลิปนี้นะครับ เมื่อจำหลักการได้แล้วก็จะสามารถซ่อมได้ แล้วก็วัดไฟถูกต้องนะครับ ตามหลักการของมัน ดูคลิปนี้แค่ครั้งเดียวนะครับ ก็จะจำได้ตลอดไป เพราะว่ามันมีวิธีการจำง่ายจริงๆ คลิปนี้ประกอบไปด้วย 3 ประเด็นที่สำคัญและเกี่ยวข้องกันดังนี้นะครับ 1 วิธีการจำง่ายๆ 2 เอกสารประกอบ ทั้งที่เป็นวงจรทรานซิสเตอร์และ IC นะครับ เพื่อให้เห็นภาพรวมแล้วก็ข้อมูลครบยิ่งขึ้นนะครับ ต้องดูเอกสารประกอบ แล้วก็ประเด็นที่ 3 จะดูวงจรจริงนะครับว่า OCL จะเป็นยังไง OTL จะเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่เราได้ดูในเอกสารแล้วก็จำหลักการได้แล้วก็มาดูของจริงกันนะครับ วิธีจำหลักการง่ายๆนะครับคำว่า OTL OCL มันคือส่วนไหนของวงจรขยายนะครับ ดูบล็อกไดอะแกรมนะครับ O ก็คือ output นะครับ ก็คือภาคขยายกำลังนะครับ วงจรขยายกำลัง ก็คือตรงส่วนที่เป็นสีแดงตรงนี้นะครับลำโพงนะครับ แล้วก็ก่อนหน้าลำโพงก็จะมีวงจร power amp นะครับ ภาษาอังกฤษเรียก power amp นะครับคำที่สำคัญก็ preamp นะครับ วงจรขยายตอนต้นนะครับ เวลาเราไปดูคลิปที่เกี่ยวข้องกับการซ่อมวงจรขยายนะครับ เราก็ดูว่ามันเสียในส่วนของ preamp tone control หรือ power amp นะครับ ซึ่งเราก็จะได้ประกอบนะครับ ในการซ่อมจริงๆ มันก็จะมีหลักการนะครับ มีการสรุปเป็นตารางเลยนะครับว่าอาการแบบนี้ให้ดูจุดนี้อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ มีการสรุปเป็นตารางว่า อาการเสียยอดฮิตของวงจรขยายเสียงคืออะไรคำว่า O นะครับ ก็คือ output นะครับ ก็คือด้านออกนะครับ ตรงนี้ตรงสีแดงนี่นะครับ ในไดอะแกรมนะครับ ด้านเข้าอยู่ฝั่งนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูความหมายของมันนะครับ แล้วก็วิธีการจำง่าย ๆนะครับ OCL นะครับ ให้สังเกตนะครับ หลักการจำข้อที่1นะครับ ชื่อมี C นะครับ O C ชื่อมี C นะครับ Capacitor less นะครับ L E S S less ตัวนี้แปลว่าไม่มีนะครับ แปลว่าไม่มี แปลว่าปราศจากนะครับ ชื่อมี C แต่ให้เขียนหลักการจำนะครับ ชื่อมี C แต่ไม่มี C นะครับ ในวงจรของมันจริงจะไม่มี C นะครับ แล้วก็หลักการจำข้อที่2นะครับ C ตัวนี้นะครับ ให้มองเป็น0นะครับ ใส่ลงไปนะครับ0 0โวลต์ เวลาวัดตรงจุดไฟออกต้องได้0โวลต์นะครับ แล้วก็หลักการจำวงจรขยาย OTL นะครับ Transformer Less นะครับ ไม่มีหม้อแปลงนะครับ ชื่อมี T ก็คือ Transformer แต่วงจรจริงจะไม่มีหม้อแปลงนะครับ ไม่มีให้เขียนลงไปนะครับ ไม่มี ในคลิปนี้ผมอาจจะเขียนไม่ถนัดนะครับ เพราะว่าไอ้ขาตั้งกล้องมันบังนะครับ ไม่มีหม้อแปลง นะครับ แต่มีอะไรครับ แต่มี C นะครับ OTL ชื่อมี T มีหม้อแปลง ไม่มีหม้อแปลง แต่มี C แทนนะครับ ทีนี้ T ตัวนี้ให้เรามองเป็นเลขหนึ่งนะครับ เวลาเราวัดจุดไฟออกนะครับ ก็จะได้มองเป็นหนึ่งนะครับ เวลาวัดจุดไฟออกก็จะได้1/2 VCC นะครับ ก็คือครึ่งหนึ่งของแหล่งจ่ายนะครับ แล้วเรามาดูเอกสารประกอบนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงหลักการที่เราได้อธิบายไปเมื่อกี้นี้ครับ OCL ชื่อมี C แต่ไม่มี C C มองเป็น0โวลต์นะครับ จุดไฟออก มาดูเอกสารประกอบนะครับ เพื่อให้เข้าใจมากขึ้นนะครับ OCL นะครับ ชื่อมี C นะครับ ตรงนี้ลำโพงนะครับ จากลำโพงเราจะต่อเข้าไปตรงๆเลยนะครับ ต่อเข้าไปวงจรตรงๆตรงจุดนี้นะครับ เห็นไหมครับ ชื่อมี C แต่ไม่มี C นะครับ แล้วก็ข้อสังเกตข้อที่2ก็คือ แหล่งจ่ายของมันนะครับ จะเป็นแหล่งจ่ายคู่นะครับ บวก นี่แหล่งจ่ายบวกนะครับ ตรงนี้เป็นแหล่งจ่ายลบนะครับ ให้จำง่ายๆก็คือชื่อมี C แต่ไม่มี C นะครับ แหล่งจ่ายบวกกับแหล่งจ่ายลบนะครับ รวมกันก็จะได้เป็น0นะครับ ถ้าเราวัดไฟตรงจุดนี้นะครับ ตรงจุด V out ตรงจุดนี้ ก็จะวัดไฟได้0โวลต์นะครับ วิธีการจำก็คือ C นี้ให้มองเป็น0นะครับ ก็คือวัดไฟตรงจุดออกลำโพงนะครับ เป็น0โวลต์นะครับอันนี้นะครับ ดูช้าๆก็ได้ ทีนี้เปรียบเทียบกับ OTL บ้างนะครับ OTL ดูรูปนี้นะครับ OTL นี่ลำโพงนะครับ จากลำโพงต่อเข้าไปวงจรนะครับ ชื่อมี T นะครับ แต่จะไม่มี T จะมี C แทนนะครับ สังเกตไหมครับ จากลำโพงเข้าไปจะมี C นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นค่า 1,000 ไมโคร 2,000 ไมโครฟารัดนะครับ ต่ออนุกรมอยู่กับลำโพงนะครับ ถ้าเราวัดไฟตรงจุดนี้นะครับ T นะครับคำว่า T ให้มองเป็น 1 นะครับ ก็คือ1/2 VCC ก็จะได้ครึ่งหนึ่งของแหล่งจ่ายนะครับ อย่างเช่นถ้าไฟ 14 โวลต์ก็จะวัดตรงนี้ได้ 7 โวลต์นะครับ วงจรจริงๆของมันนะครับ ตรงขา E ตรงนี้นะครับ ขา E ของทรานซิสเตอร์นี้จะมี R ค่าต่ำๆนะครับ ค่า 1 โอห์มนะครับ ตรงนี้ก็จะมีค่า 1 โอห์ม ตรงนี้ก็จะมีค่า 1 โอห์มนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในวงจรจริงอีกในเป็นประเด็นต่อไปนะครับ ในวงจรจริงของมัน มาดู ประเด็นเพิ่มเติมนะครับ นอกจาก OCL output capacitor less OTL output transformer less นะครับ ก็จะมีวงจรขยาย อีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งปัจจุบันไม่ค่อยนิยมใช้แล้วนะครับ จะนิยมใช้ OTL OTL กับ OCL มากกว่านะครับ นี่นะครับใน แบบเรียนนะครับ เอกสารประกอบ นะครับ OT ก็คือ Output Transformer นะครับ ตรงนี้จะเป็นหม้อแปลงนะครับลำโพงเป็นหม้อแปลงนะครับ ก็จะมี OT OTL OCL นะครับ ส่วนวิธีการจำที่เราสังเกตเมื่อกี้นะครับ จะไม่มีในเอกสารประกอบนะครับ แต่เป็นเทคนิคการจำง่ายๆ ทีนี้มาดูเอกสารเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้เป็นวงจรที่ใช้ทรานซิสเตอร์นะครับ NPN PNP นะครับทรานซิสเตอร์ match pair นะครับทรานซิสเตอร์คู่ มาดูวงจรที่ใช้ IC บ้างนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ตัวอย่างวงจร OCL นะครับ ที่ใช้ IC เบอร์ TDA 2030 นะครับ ตรงนี้ลำโพงนะครับ ต่อจากลำโพงเข้าไปนะครับ OCL ชื่อมี C นะครับ แต่ไม่มี C นะครับ C ให้มองเป็น0โวลต์นะครับ ถ้าเราวัดไฟตรงจุดนี้นะครับ ปรับ volume นะครับ ให้อยู่จุดต่ำสุดนะครับ แล้วก็วัดไฟตรงจุดนี้นะครับ ก็จะได้0โวลต์นะครับ C ให้มองเป็น0นะครับ เห็นไหมครับ ใช้ IC อุปกรณ์มันจะน้อยลงนะครับ อีกข้อสังเกตอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีแหล่งจ่ายคู่นะครับ นี่บวก 14 โวลต์นะครับ ตรงนี้ลบ 14 โวลต์นะครับ ถ้าคิดแบบง่ายๆก็คือ บวก 14 รวมกับลบ 14 นะครับ ก็จะได้ 0 โวลต์ตรงนี้นะครับ มาดูตรง OTL บ้างนะครับ จะเป็นยังไง วงจรขยาย OTL ที่ใช้ IC นะครับ นี่นะครับลำโพงตรงจุดนี้นะครับ ถัดจากลำโพงเข้าไปนะครับ ก็จะมี C ค่าสูงๆนะครับ ต่ออนุกรมอยู่นะครับ เห็นนะครับลำโพง C OTL ชื่อมี T ไม่มี T ไม่มี transformer แต่มี capacitor แทนนะครับ T ให้มองเป็น 1 1ส่วน2วัดไฟตรงจุดนี้นะครับ ตรงจุดนี้ นี่นะครับ นี่ ก็จะได้ครึ่งหนึ่งของแรงจ่ายนะครับครึ่งหนึ่งของ14โวลต์ก็คือ7โวลต์นะครับตรงนี้ ดูช้าๆนะครับ แรงจ่ายของมันนะครับ แรงจ่ายก็จะเป็นแรงจ่ายเดียวนะครับตรงนี้นะครับบวก14โวลต์14หาร2ก็วัดตรงนี้นะครับจุด ด้านออกตรงนี้ก็จะเป็น7โวลต์นะครับ เวลาเราไปซ่อมเราก็จำหลักการได้นะครับ OTL จะมี capacitor ตัวใหญ่ๆตัวนี้นะครับด้านออกแล้วก็วัดไฟตรงจุด ขา output ของ IC ก็จะได้ครึ่งหนึ่งของแรงจ่ายนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับย้อนกลับไปดูตรงนี้นะครับ เวลาเราวัดไฟนะครับปรับตรงนี้ให้เป็นจุดต่ำสุดนะครับ volume ต่ำสุดนะครับวัดไฟตรงจุดนี้เราต้องวัดได้0โวลต์นะครับ OCL ต้องไม่มีไฟบวกหรือไฟลบออกนะครับตรงจุดนี้นะครับ IC จึงจะเป็น IC ที่ดีทำงานปกติ ดู Data Sheet ของ IC ประกอบนะครับ GDA 2030 นะครับเห็นไหมครับวงจรนี้มีลำโพง ขาออกของ IC นะครับ ก็จะมี capacitor อยู่นะครับตรงนี้ 2,000 ไมโครฟารัดนะครับตรงนี้ก็จะเป็นวงจรขยาย OTL นะครับ ชื่อมี T แต่ไม่มี T แต่มี C แทน นะครับ นี่นะครับสามารถนำไปต่อเป็น OTL หรือ OCL นะครับ นี่นะครับตำแหน่งขาของ IC นะครับว่าขา output อยู่ขาไหน ตัวนี้ลำโพงอยู่ตรงนี้นะครับ ต่อเข้าไป นะครับที่ขา 4 ของ IC ขา output นะครับ ตรงนี้ไม่มี C นะครับ ไม่มี C ก็คือ OCL นะครับชื่อมี C แต่ไม่มี C นะครับสังเกตนะครับ ไฟเลี้ยงจะเป็นไฟเลี้ยงคู่นะครับบวก กับลบนะครับขาไฟเลี้ยงลบ รวมกันก็จะเป็น0นะครับวัดตรงนี้ C ก็ให้มองเป็น0วัดไฟออกก็จะได้0โวลต์นะครับ ทีนี้มาดูของจริงนะครับ OCL นะครับนี่คือของจริงนี่คือวงจรประกอบนะครับอันนี้คือจุดต่อลำโพงนะครับต่อเข้าไป เห็นชัดไหมครับสักครู่ นี่จุดต่อลำโพงนะครับต่อเข้าไปจะไม่มี C นะครับ OCL นี่นะครับวงจรขยาย OCL จากลำโพงเข้าไปนะครับตรงขา E ของทรานซิสเตอร์นะครับ สังเกตว่าจะมีตัวต้านทานนะครับค่า ต่ำๆนะครับในที่นี้คือค่า1โอห์มนะครับเห็นไหม ทรานซิสเตอร์ชนิด NPN PNP นะครับ มี R ค่าต่ำๆมาดูของจริงกันนะครับทีนี้ นี่นะครับ OCL ขอตัวนี้ออกก่อนนะครับ จะได้ดูชัดๆ นะครับ เห็นไหมครับ แหล่งจ่ายไฟคู่นะครับ บวก 35 โวลต์ กับลบ 35 โวลต์นะครับ ถ้าคิดง่ายๆ วิธีจำง่ายๆ ก็คือเมื่อเอามารวมกันแล้ว ตรงจุดไฟออกนะครับ ก็จะวัดได้ 0 โวลต์นะครับ C ก็ให้มองเป็น 0 โวลต์ได้อีกเช่นกันนะครับ Output Capacitor Red นะครับ Red แปลว่าไม่มี C นะครับ เห็นไหม จุดไฟออกลำโพงนะครับ ไม่มี C ตัวใหญ่นะครับ SP คือ Speaker นะครับ ก็คือลำโพง นะครับ ทีนี้มาดูเปรียบเทียบกับ OTL บ้างนะครับ ตัวนี้ มาดูวงจรจริงของมันประกอบก่อนนะครับ นี่ครับวงจรจริงของมัน อันนี้คือจุดต่อลำโพงนะครับ SP Speaker ถัดจากลำโพงเข้าไปเป็นอะไรครับ เป็น capacitor นะครับ C10 ค่า 1,000 ไมโครฟารัดนะครับ เห็นไหม ต่ออนุกรมอยู่กับลำโพงนะครับ แล้วเข้าไปนะครับ ตรงขา E นะครับ ก็จะมี R ค่า 1 โอห์มเช่นกันนะครับ วิธีสังเกตนะครับ ตรงขา E ของทรานซิสเตอร์ NPN และ PNP นะครับ NPN ก็จะทำหน้าที่ขยายสัญญาณซีกบวกนะครับ NPN ก็ทำหน้าที่ขยายสัญญาณซีกลบนะครับ สังเกตดูนะครับ OTL ไฟเลี้ยงเป็นไฟเลี้ยงเดี่ยวนะครับ T ก็ให้มองเป็น 1 นะครับ 1 ก็คือ1ส่วน2 VCC นะครับ วัดตรงจุดไฟออกนะครับ คือตรงนี้นะครับ ตรงขานี่นะครับ ก็จะได้ครึ่งหนึ่งของแหล่งจ่ายนะครับ วิธีสังเกตง่ายๆก็ มี capacitor ตัวใหญ่นะครับ นี่สังเกตไหมครับเนี่ยดูชัดๆ เห็นไหมครับตัวนี้นะครับ OTL แล้วก็แรงจ่ายก็จะเป็นแรงจ่ายเดี่ยวนะครับ T ก็มองเป็น 1 ก็คือเป็นเดี่ยวแรงจ่ายเดี่ยว OTL OCL เมื่อเราจำหลักการได้แล้วเราก็จะสามารถนำไปใช้ วัดไฟนะครับ ถูกต้องนะครับตามหลักการของมันนะครับ